เอาติดน้ำจิ้มลง
เอาสบายดี
ก็ใส่ อืม
สบายดีเนาะอืมพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับสาวเพ็ญในช่องไทยลาวชาวอีสานเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็สาวเพ็ญสิสาวเพ็ญมากินข้าวอยู่
หอมขนาดเลย
เขตพนมดงรักเนาะมื้อนี้เนาะมากินกับทานผู้ซอยเนาะมากินกับทานผู้ซอย เออ มีสามผู้ซอยเลยผู้ผู้ซอยผู้ซอย
สวย
อันนี้ผู้ซอยจอม
สอง
ผู้ซอยบิวผู้ซอยแจมเนาะค่ะเนาะ
สอง แปม
แปม ผู้ซอยแปมเนาะค่ะเนาะแล้วก็พี่พี่เตี้ยเนาะค่ะเนาะสุภชัยเนาะค่ะเนาะเออ
อืม ราชเลขาผู้ช่วย
เออ เป็นราชเลขาผู้ซอยเนาะอันนี้เนาะอันมื้อนี้กับสาวเพ่นก็มาเฮ็ดอาหารประจำบ้านเฮาเนาะให้กินเนาะก็คือเมี่ยงโคนเนาะเพราะว่า
บริกินของอิ่มหรอ เนี่ยหมูน่าเกลียดนะก็กินตลอดเลย
เพราะว่า เมี่ยงโคนนี่ก็มันก็สิมีผักหลาย ๆ อย่าง เออ มันก็สิมีต้นหอมผักซี่เนาะมีแคบหมูมี
ค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ค่ะ
อ่า
มันยังนะตอนนี้อันอันกดไทยอยู่มั้ง
มีตะไคร้ เออ มีแคบหมูนำอันนี้เป็นอาหารของคนลาวเฮาเนาะสาวเพ่นกับมื้อนี้กับสาวเพ่นกับมานำเสนอเนาะมานำเสนอเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะมื้อนี้เนาะ
ดูอร่อยมากเลยอิ่มแล้วเนี่ย
มาเนาะสิเฮ็ดสิกินให้เบิ่งเนาะเฮาก็สิใส่
ช้อนไหม
อันนี้บอค่ะหยิบเอาเลย นี่ ใส่แนว ใส่แนวละหน่อยหั่นนะพี่เตี้ย
อืม
นี่ใส่
คล้ายๆกับเอียงก่อน
อ่า เมี่ยง
บ่บ่แมน
ไปซะ
ประมาณนั้น
ไปซะเอา
เมียง
พี่
แหนม
พี่เอา
แหนมเนือง
เออแหนมเนือง
ประมาณนั้น เออ
คนต้องช่วยกันนะคะต้องช่วยกันทำมาหากิน
เออ
หนูกินอย่างเดียวเลย มาไก่กินตอน
เอานี่เนาะ
ใส่อะไรอีกคะ
สุดท้ายก็ข้าวปุ้นเนาะที่จริงน่ะ สาวเพชรสิกินข้ามใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่าอันนี้คือคำเก่งใจ
ทำไงกะแสบแสบลายเลย
อัน
หน่อยแสบหน่อย
เวเวลากินแล้วก็มันก็สีละลายในปากเลยเนาะ
โอ้ย
นี่เนาะ คำใหญ่เออนี่เนาะนี่เนาะ
เนี่ยซุ่ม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 แกอืมอืม
เอาก็สิหัวเราะพอดีพอใจพอใจแฮะ
ก็อร่อยเนาะ
เอาเบิ้ลเอาเบิ้ล
เอา
อืม
ก็ก็ก็เว้าสิอาหารบ้าน อาหารบ้าน
ว่าอะไรล่ะ
เออ
ฮอก่อนฮอก่อน
เอาเอามาไหนมาเลย
หอน้ำหอน้ำเออ
เอาเป็นไงผิดเตี่ยวอ่ะเอาเป็นไง
บ่ได้กินดอกข่อย
ตอนนี้เฮาสิ
มันจะได้กินมันจะหัวเลยนะ
เอาเอาไปหนึ่งสองสาม
ตอน ตอนนี้เฮาสิสาธิตวิธีการกินเด้อ
อ่ะบ่แล้วให้รีวิวบ่ได้ให้สาธิตค่อยสาธิตแล้ว
อืมซึ่ง อะ บอก เออไม่ได้พูดใช่ไหม
พูดพูด
พี่พี่พูด
พูด อืม
พี่รีวิวคือ
รีวิวรีวิวรสชาติ
รสชาติเออ
รสชาติเป็นยังไงอาหารอาหาร
อ๋อ
อ่ะฮึมก่อน
เก้าน่ะ
อืม
เอาแบบอื้อหือ
ตอนนี้เราจะรีวิวเนาะรีวิวอาหารจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะอ่า รู้สึกว่าเอ่อบ้านไอ้คำม่วนแถวมันแหละอ่าเราก็เราก็จะเอ่อใส่อ่าเครื่องนะครับ
บ้านใด
ให้มันครบทุกอย่างนะครับ
มันมีอย่างแม่มันมีอะไรบ้าง
มันก็มีอุ๊ย มันก็จะมีมะเขือมะเขือนะครับมะมะเขือแล้วก็มีมะเฟือง
หัวเราะเสียงดังกว่าหมูแล้วข่อย
แล้วก็มีถั่วฝักยาวหั่นเป็นชิ้นนะฮะแล้วก็มีเอ่อ
ค่ะอ่อน
ข่าอ่อนแล้วก็
อ่อนอร่อยมากเลยอะ
มีตะไคร้นะครับ ใส่อย่างละนิดละหน่อยเนาะแล้วก็ไอ้ต้นหอมนะครับ แล้วหอมหอมต้น
บิวไม่ชิมเหรอ
แล้วก็หอมผักช
เดี๋ยวเดี๋ยวกินีข้าวมาค่ะ
ชิมไหม
อ่าหอมหอมผักชีครับชีแล้วก็มีจะมา
อร่อย
ผักชีลาว
ชีลาว อ่ามีชีลาวแล้วก็อ่ายังเหลืออีกอย่างหนึ่งคือแคบหมูนะฮะแคบหมูเนี่ยอ่าครับ
ถั่วลิสงด้วย
แล้วก็ถั่วลิสงด้วยนะครับ อ่านี่แหละอ่าอ่า ตอนนี้เราก็จะมาดูการกินอาหารนะฮะเดี๋ยวนะอืมอ่า ก็อันนี้อะไรอันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำแจวมันน้ำแจวมัน
เออ เออครับอ่าตอน
อ่า
ปลาร้าต้มเด้อปลาร้าต้ม
นี้ก็ อ่าปลาร้าต้มนะครับอืม
เฮ็ดเองบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
ครับอันนี้อ่า
ตำพริกกระเทียม
อ่า
น้ำตาล
ตอนนี้จะจะสาธิตการกินนะครับเอ่อรีวิวการกินนะครับ ตอนนี้ว่าจะอร่อยไหมอืม
มันมันรสชาติมันเป็นยังไงคะ
อืม
อืม ไม่นะเผ็ดเหลือเกิน
ออกมาได้เลย
เสียดายทำเจียวมันเผ็ดเกินไป
บ่เผ็ดค่ะแซ่บพี่เพ็ญ
บอก ถ้า ถ้าอันนั้นน่ะมันจะมีพริกสด มันจะมีพริกสดหั่นหั่นหั่นนั่นต้องเว้าก่อนแล้วมันมี คือผู้ซอย
รสชาติเป็นยังไง
อ๋อ
คือผู้ซอยเว้าอะนะ
อ๋อ
โอ้โห
อืม
ไม่
เอา
ไม่น่าเชื่อ
มันรสชาติมันเป็นยังไงคะ
อืม
รสชาติมันเป็นยังไงอืม
ไม่รู้ไปไหนรสชาติไม่รู้ไปไหน
มันมีทุกมันมีทุกอย่าง
ให้ เดี๋ยว ให้มันละลายในปากเลย
มันมีเอ่อมันมีทั้งเค็มทั้งหวาน
อะไรนะไม่
อ่า
อืม
เกี่ยว
จะได้จะได้รสชาติอ่า
เป็นเสียงเหรอมัน
พืชสมุนไพรนะครับ
อ่าแม่น
พวกนี้จะรสชาติจะกลมกล่อม
จ้ะ
อืม
อ๋อเป็นอะไรนะ
อืม
เป็นอาอาหารสมุนไพรแล้วเนี่ยอย่างนี้นะ
จ้ะ
เป็นอะไรที่แปลก
เออ
ผมไม่เคยกินเยี่ยงนี้เลย
เออเออ
เกิดมาผมไม่เคยกินเลย
แม่อยู่
เออ
เอา
พี่สมพรพระคุณนะคะของ
มันรวม
ให้มันกินแล้วให้มันละลายในปากเลยเนาะ
เนี่ย
ไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหม
แซ่บๆมาแล้วก็เคี้ยว
โอ้โห เหรอ
ไม่ไม่ต้องอันนั้นนะ
ละลายในไอติมเลยเหรอ
มันร่วมมันร่วมรสด้วยเนาะ
อืม อืม
มันมีทุกอย่าง
อร่อยมากพี่เพน
มันตัดกัน
บอก
อืม
น่าจะตัดกันแบบบุบบับบุบบับ
เผ็ดเผ็ดนิดนิดเนาะเผ็ดเผ็ดความเผ็ดนี่มาจาก
จากพริกนะ
มาจากมาจากคา
ขา
พริกพริก
อ๋อ
ออนมา
ค่ะพริก
อ๋อเหรอ
จากคาออน
ขอขอยืมหน่อยนะคะแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลย
อร่อยอย่างเงี้ย
เอาเนาะ
สิงช้างขายไม่ได้
เพราะอันขายมันทำให้มันเห็น
นี่แหละ อาหารสมุนไพรแก้โควิด
พี่จอม
อืม
ขายอะไร
มาเดี๋ยว
กินเสียงติดโควิดโควิดเนี่ยคัตเตอร์ใหม่เนี่ยผู้ช่วย
คัตเตอร์ เอามีดเลยนะคัตเตอร์แล้ว
เชียร์
มา เดี๋ยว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 
เชียร์ บอแมนนะ test test เสียงก่อน
เชียร์ เชียร์เชียร์
เชียร์เชียร์นะเชียร์
กินกับฝรั่งเชียร์
มา
พูดดำแห้งว่ะ
เชียร์วะเพลงสามัคคี
เด้อจอกเสาเพ่น
เพลงสามัคคี
สีตางหมูเด้อกิน
เพลงสามัคค
เพลงสามัคคีเอีอ
หักแพงสามัคคี
โอเค
เออตั้งใจ
อุ้ย เชียด
กินอัน
เจริญเจ้าภาพจงเจริญ
จอก
ทุกคนเป็นเจ้าภาพ เราเจริญร่วมกัน เราเจริญรุ่งเรือง
จอกตางหมูนะสีตางหมูอีก กิน
ต่างโมเนาะ
กิน กินตางหมูนะอืม
คนต่างคนต่างเมืองเป็นสิหรอ
คนงาม
คนตาง
มีกี่ร้านเฟือง
คนงาม คนงาม
กินถึงตะป้องแล้วค่ะนะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะเนาะ
อือหือ
เออกินเสร็จแล้วเด้อ
อือหือ
เดี๋ยวจะเตรียมตัวกันกลับก่อนเนาะบัดนี้นะกลับแล้วเด้อนี่
ครับ ครับ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ครับสบายดี
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เดี๋ยว
สาธุ
สบายดี
ขอบคุณเจ้าลูก
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าหู
เออ กลับแล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเดี๋ยวผมผมสด
เดี๋ยว เดี๋ยวไปไปบอกผู้ซอยก่อน
ผมผมถือได้แล้ว
ผู้ซอยจอมผู้ซอย กลับก่อนเด้อค่ะ กลับเด้อก่อนเด้อบ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะคะ
จ้า ขอบคุณ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เออ
เราเรานี่จ้าไปแล้ว
ไม่มีรถเก๋งอยู่เนี่ย
จ้านี่จ้า
นี่ยังไม่มีรถอยู่เลยนี่ขี่
ตอนนี้
ไปอุบลไปทำไมไปจีบสาวเหรอไปอุบล
มอเตอร์ไซค์
พี่พี่พี่หิวอันนี้หน่อย
เอาเมียไปสอบ
ตอนนี้ก็สิหิวตะกร้าเฮ็ดกลับก่อนเนาะ
อือ
ตะกร้า กลับก่อนแล้ว
ไปค่ะสวัสดีค่ะพี่
ไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทิปตัวนี้ทิปตัวนี้ที่ไหน
ขอบคุณค่ะ บ๊าย
ไหน
ตัวนี้ที่ไหนตัวนี้ที่ไหนตัวนี้
บาย
ตัวนี้บ่มาทาน
เนี่ยตัวนี้ไหนตัวนี้ตัวนี้
ฮะ
มันเป็นอะไร
ของของเรื่องบน
ถือบ่ล่ะเฮ้ย
นี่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 ถึงแล้ว
หมวกแขนเขาสอบแขนเด็ด
ตอนนี้เขาก็สิกลับ ตอนนี้เขาก็สิกลับกันแล้วเนาะบ๊ายบายสำบายดี
ไป
กินอิ่มแล้วก็กลับเนาะ